เรานั่งรถคันหนึ่ง มันเร็วจนไม่รู้ว่าข้างทางมีอะไรบ้าง มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ทำนองเดียวกันที่ท่านกำลังสดับอยู่ในขณะนี้ ไปเร็ว ไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวท่านเลย แต่สิ่งที่ลุงมีอยู่ ใส่เกียร์ห้าพูดเมื่อไหร่ก็ได้ หลับตาพูดเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นจึง ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่หนอ ก็แปลว่า ท่านกับผม อยู่ในลักษณะ two in one connect กันเรียบร้อย ที่จะมารู้จักตัวเรา โอเคนะ คำว่าตัวเรามันมีน้ำหนักเนาะมันมีขนาด นะมีความสูงอ่า โอเคนะโอเคนะ ทั้งหมดรวมและหลงจ้งเรียกว่าร่างกายของเรา ร่างกายของเรา ร่างกายของเรา การศึกษาเรียนรู้ในเรื่องกายในเรื่องของร่างกายของมนุษย์เรา มันก็มีวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เขาเรียนเขียนอ่านกัน ไอ้ที่เขารู้ ก็คือเฉพาะตัวร่างกายเท่านั้นนะคุณโยม ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเนี่ย ที่เขาร่ำเรียนเขียนอ่านกันนะครับ ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าลืมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เฉพาะตัวร่างกายดึงมาสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใจต่างหาก จิตต่างหาก เฉพาะร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เขาร่ำเรียนเขียนอ่านมาไม่รู้กี่ร้อยปีกันมาแล้วต่อเสริมเติมแต่งกันมาถึงทุกวันนี้ ผมว่านะ เขารู้ร่างกายของเรา ผมว่าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมา ระบุชื่อเรียกขานกัน แล้วก็จำกันตลอดโดยต่อเนื่องมาคนไหนจำเก่ง คนนั้นก็เอาไปเกรด เอ ไป นะ แล้วก็พูดคุยเรื่องแต่ความจำ อืม นะจำเก่ง พูดคุยแต่ความจำ ลุงบอกว่ารู้จำคือรู้ไม่จริง รู้จริงก็ต้องรู้โดยไม่ต้องจำ แปลว่าการรับรู้ตัวเรา เข้าใจตัวเราเห็นตัวเรา จนหมดตัวเรา มันมีหัวข้อธรรม อยู่หัวข้อหนึ่ง ที่กลุ่มสาธุน่าจะรู้ดี นะหรือ พระพุทธเจ้าให้ไว้แก่ชาวโลกความว่า อภิมหาสติปัฏฐานสี่ ทั่วๆไปคงได้ยินคำว่า สติปัฏฐานสี่ หรือ มหาสติปัฏฐานสี่ คงจะได้ยินแค่สองคำเนี่ยส่วนมากแล้ว ส่วนลุงใส่ว่าอภิ อภิมันแปลว่าใหญ่มันแปลว่าหนึ่งเช่นอภิมหาอำนาจ อภิมหาสติปัฏฐานสี่โอ้โห มหามันก็ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งแล้วครับคำว่ามหาเนี่ย เช่นมหา ปริยัติธรรมเก้าประโยคกำลังฮอตฮิตกันอยู่ในสังคมไทยเราอยู่ในขณะนี้ มหาปริยัติธรรมสิบแปดประโยค มหาปริยัติธรรมยี่สิบเจ็ดประโยค แปลว่า สอบปริญญาเก้าสามครั้ง ได้หมดทั้งสามครั้งแบบต่อเนื่องกันนะ มีอยู่เรื่อดุง <laughs> ยังไม่มีก็แล้วกัน นะส่วนมหาสิบแปดประโยคเนี่ยมีแล้วครับผม ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไทยนะครับไม่รู้ นะสอบปริญญาธรรมเก้าได้สองครั้ง ต่อเนื่องกัน ปีต่อปีนะครับ <laughs> นะมีแล้วไม่รู้ชื่ออะไร แต่ตอนนี้เผาไปตั้งนานนั่นแหละครับที่ว่าเนี่ยพวกจำเก่งไง <laughs> พวกจำเก่งก็ได้ตามจำเก่งโอเคนะ โอเคอธิบายเก่งอธิบายดี กลับมาถึงอภิมหาสติปัฏฐานสี่ ความเต็มมีว่า กายานุปัสสนา กายา ก็คือกาย ก็คือร่างกายของเรา พูดให้จบก่อน กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา ธรรมานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา สิ่งนี้แหละครับ